โอ้ตาจริง เพราะผมนี่เหมือนทำไมสวยจังวะ
คุณสระอย่างเงี้ยแหละ
เป็นเพราะยาสระผมปะ เออ นี่แบบ
ได้น้ำจ้ะ
สระผมก่อนล้างหัว
สระทำไมพี่ให้สระดิ
โอ้ยพี่ใส่ทั้งอัดสเปรย์ทั้งไอ้
อุ้ยนิวทำผมไปไอ้นั่นมานิวยังสระพรุ่งนี้
เจ็บไหม แทบเจ็บ คันมือคันไม้อะ อยากช่วย
ช่วยอ๋อ พี่จะร้องคาราโอเกะเอ้ยไม่ใช่จะร้องในห้องไว้ด้วยซ้ำแต่แม็กร้องอยู่ มาดิ I can show you the world เป็นครูซ้อมพี่ก็ได้มา นั่ง
เอาให้แท็บเอาอะไรคะ
เรามาส่งอารมณ์กันเถอะ
ให้แท็บเอาอะไรคะ
อ๋อเปล่า ก็ให้นั่งเป็นที่เป็นทางไง
อ๋อนั่ง ได้เป็นที่เป็นทาง ฟังเหมือนให้ไปแบบ
เดี๋ยว
ฉี่เป็นที่นะลูก
เป็นงานเป็นการ ไม่มี พี่โน้ตเฉยๆ เอาคอร์ดที่พี่ปรับแล้วนะ
อืม
I can show you the world
ต้องลองคู่เหรอคะ
shining shimmering อ๋อตามท่อนปกติเลยอ่ะ อ๋อพี่ร้องคนเดียวแต่หมายถึงว่าก็แทบ
อ๋อมา
ก็ช่วยกันร้องก็ได้
มา
I can show you the world shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, on the magic carpet ride, a whole new world,
พี่ทีใช่ปะ
a new fantastic point of view.
Point of view.
No one to tell us no.